เรานั่งกันอยู่ที่ซุ้มนี้นะคะ เป็นซุ้มส่วนตัวค่ะ ท่ามกลางบรรยากาศของริมคลองนะคะ มีดอกบัวสวยๆค่ะ ต้นไม้ร่มรื่นนะคะ สดชื่นที่สุดเลยค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะ สายรุ้งมาอยู่ที่ร้าน Ranger Cafe and Restaurant นะคะ ทุกคนมากินข้าวเที่ยงกันค่ะทุกคนค่ะ วันนี้นะคะก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะคะ ชมบรรยากาศของร้านนะคะ สวยงามบรรยากาศดีมากนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะคะ ชมว่าวันนี้มีเมนูอะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะ และตอนนี้นะคะเราก็ได้สั่งอาหารมากันเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาทานพร้อมๆกันเลยนะคะ ทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Sairung Family Channel ด้วยนะคะ ไปทานพร้อมๆกันเลยค่ะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ต้มยำน้ำข้น พี่แก้มลองคน
ฮะ ไอ้นี่ปะเนี่ย ใช่
นี่แหละ กำลังจะละลาย
นี่แหละ
ไม่หรอกมั้ง
คนคักอ่ะ
โอ้โหข้นน่าสีน่ากินมาก
ใช่สีน่ากินมากไฟน่ากลัวด้วย
<laughs> อันนี้อะไร ยำถั่วพู
อะไร
ไฟมันจะลวกพ่อ
เอามาพี่ เออ
ปลาทับทิมลุยสวนค่ะ
หืม burn burn ครับผม
อันนี้ตำเรนเจอร์ เป็น signature ของร้านนะคะ คล้ายๆตำหลวงพระบางค่ะ เส้นมันจะเป็นแบบ มะละกอเส้นใหญ่ โอ้ มีกุ้ง มีหอยค่ะทุกคน โอ้โห น่ากินมาก
เปลี่ยนวิธีคิดนะ
แม่เขาไม่กินข้าวเช้า
อืม อ๋อ
อืมจริง
เออ
เลยแม่
มันดูแลได้จะได้ไม่ทัน
อันนี้คืออะไร
กุ้งตัวโตๆน้ำ ต้มยำแบบ ข้นๆ
ไม่เด็ด
สีสันจัดจ้านน่ากินมากค่ะทุกคน อันนี้เนี่ยปลาทับทิมลุยสวนค่ะ แบบสวนแบบมาแบบจัดเต็มมากมะม่วงมะม่วงเม็ด ถั่ว พริกผัก มองไม่เห็นปลาเลยค่ะเราต้องลุยสวนลงไปถึงจะเจอปลานะคะ <laughs> อันนี้ก็คือ ยำถั่วพูนะคะสีสันจัดจ้านน่ารับประทานมากๆเลยค่ะทุกคนค่ะมีไข่ต้มด้วยค่ะ และอันนี้ก็คือสุดยอดไฮไลท์ของร้านนะคะ ตำเรนเจอร์ค่ะ เส้นมะละกอก็จะเป็นแบบเส้นแบนๆนะคะเหมือนตำหลวงพระบางอะค่ะแล้วก็มีกุ้งมีหอยนะคะเป็นแบบซีฟู้ดน่าทานมากๆเลยค่ะ ไปกินกันเลยค่ะทุกคน เมนูแรกเลย
มันก็มีรสอยู่แต่ว่ามันยังเปรี้ยวเปรี้ยวน้อยไปอีก
ต้มยำกุ้งน้ำข้น โอ้โหกุ้งตัวโตๆเลยค่ะ
หรือมันเป็นน้ำข้นหรือเปล่า
นี่
ไม่รู้สิ
กุ้งตัวโตมากค่ะทุกคน เดี๋ยวไปชมไปชิมกัน อืมร้อน <laughs> อืม
อ๋อมันเป็นมงกุฎจริงด้วย
กุ้งเด้งๆสดมาก
คำโตๆลุยฮะ
น้ำต้มยำ
เดี๋ยวรู้เรื่อง
อือหือ
เคี้ยวเสียงดังเลย
น้ำต้มยำ เข้มข้นมาก อร่อยนัวค่ะ อือหือ
อันเนี้ยรสแม่เลย
อร่อย เมนูต่อไปนะคะ
ลองชิมตำส้มดูบ้าง
อืมอืมอืม
ตำ เรนเจอร์ค่ะ
เอาหอยไปเลย
อันนี้จะเป็นแบบเส้น แบนๆนะคะหั่นเป็นเส้นใหญ่นะคะ อือหือ
อืม
อืมน้ำส้มตำอร่อยอ่ะ เหมือนเขาใส่กะปิด้วยเนาะ
กะปิ
อืม อร่อยมาก
แจ่มชอบ
อืม ต่อไป เดี๋ยวเรามาชิม ปลาทับทิมลุยสวน
กินไงวะ
ใส่มะม่วง
มันรส
ตักปลาข้างล่างแล้วค่อยเอาข้างบน
อืม ข้างบนก็เอาราดเอา
ทับทิมทอดนะคะ
เขาแค่เนื้อมาให้แล้ว
ลุยสวนค่ะทุกคน
เอ๊ะเต็ม
คำโตโอ้โห อือหือ
เดี๋ยวจะพาเดินไปดูข้างบน
รสชาติเด็ด
เดี๋ยวไปถ่ายรูป
เผ็ดจัดจ้าน
ยังไงก็ไปอยู่แล้ว
อืม
เห็นน้องเขาบอก
อร่อย
น้องเขาบอกเขาชอบไปเสิร์ฟข้างบนมากกว่า
อีกหนึ่งเมนูก็คือ
มันก็เดินเดินไม่ไกล
อันนี้คืออยากกินมานานแล้วยำถั่วพู กุ้งตัวโตๆ
คนไม่มีแล้วด้วย อ๋อเขาอยู่นี่
ถั่วพูแล้วก็หอมเจียวเนาะ
จะเที่ยงแล้วอ่ะ
ห้าสิบ
ลุยค่ะอร่อย อือหือ
โอ้โห
อร่อยทุกอย่าง เยี่ยม
เส้นอยู่ข้างในเหรอ
ใช่
อ๋อ
ข้าวดีนะ
คนมันเต็มเนี่ย
ข้าวนุ่ม เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศรอบๆร้านกันนะคะร้านสวยบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะทุกคน แซมมี่ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ กับข้าวอร่อยมากๆเลยค่ะทุกคนวันนี้นะคะ สายลุงก็ครอบครัวก็มาทานข้าวเที่ยงกันที่นี่นะคะ รสชาติของอาหารนะคะ บอกได้เลยว่า สุดยอดค่ะ อร่อยทุกอย่างเลยนะคะ ตั้งแต่ต้มยำกุ้งน้ำข้นนะคะ อ่า ส้มตำเรนเจอร์นะคะ ปลาทับทิมลุยสวน แล้วก็ยำถั่วพูนะคะ หมดเกลี้ยงเลยค่ะ เดี๋ยวมาชมกันเลยค่ะ หมดจริงๆค่ะทุกคนเนี่ยค่ะ หมดเกลี้ยงทุกเมนูเลยนะคะทุกคน นี่คือหลักฐานและร่องรอยในการกินนะคะ หมดแล้วค่ะ บรรยากาศร่มรื่นนะคะ สบายๆ นั่งชิลๆ ทานอาหารไป ฟังเสียงน้ำไหลไปนะคะทุกคน อยู่ท่ามกลาง ลำคลองสวยๆ น้ำ เขียวใสๆ มีดอกบัวให้เราได้เชยชมกันในน้ำ โอ้โห ฟินสุดๆค่ะทุกคน
ชิลจริงตรงนี้สบายมากนู่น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  เห็นไหมนั่นน่ะ เขานั่งกินกันอยู่ฝั่งนู่นเห็นปะอ่า มากินได้ครับร้านนี้อร่อยทุกอย่างนะครับผม Ranger Cafe and Restaurant นะครับผม ทางเข้าอาจจะ เข้ามายากนิดนึงนะฮะ ก็ไม่นิดนึงแหละก็ยากแหละฮะทางมันค่อนข้างที่จะ ไกลไกลพอสมควรเลยนะฮะ เย็นสบายมากครับ เขามี ทั้งพัดลมทั้ง ต้นไม้มี โอ้โหมันเป็นบรรยากาศที่มันดีอ่ะ สภาพแวดล้อมข้างๆก็มีแต่ต้นไม้แหละครับมันไม่ค่อยมีบ้านใครจะเท่าไหร่ก็จะได้วิวที่ดีกว่า ดีกว่ามากเลย งั้นขอฝากช่องนะตรงนี้เลยนะครับ ตอนนี้ผมทำช่องช่องหนึ่งอยู่นะครับผมเป็นช่องเกี่ยวกับเกมนะฮะชื่อศิลามอนสเตอร์นะครับไปเขียนไปพิมพ์ได้เลย S I R A M O N S T E R นะครับผมช่องนี้ผมทำเกมตอนนี้มีอยู่ห้าคลิปนะครับตอนนี้กำลังถ่ายทำเกมเกมเกมหนึ่งอยู่นะฮะ ก็ ฝากด้วยนะครับใครที่อยากดูอ่าคนเล่นเกมนะฮะเก่งๆเออขิงตัวเองด้วย
ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะคลิปนี้นะคะ วันพักผ่อนหย่อนใจแบบนี้นะคะ ก็พาเพื่อนๆนะคะ ได้มามาชมบรรยากาศร้านอาหารที่บรรยากาศร่มรื่น สบายๆ ชิลๆในวันพักผ่อนนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Sairung Family Channel ด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะคะ ไป เที่ยวที่ไหนกินอะไรนะคะ หรือว่ามีอะไรที่น่าสนใจนะคะ ก็ติดตามชมได้ที่ช่องสายลุง Channel Sairung Family Channel ด้วยนะคะทุกคน คลิปนี้ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ หนึ่งพันได้เงินทอนครับทุกคน